สวัสดีครับโค้ชฮุค
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ว้าว ถ้าคุยกับคุณก็คงจะต้องคุยถึงสภาพร่างกายความพร้อมแบบแบบทางในรูปแบบของวิทยาศาสตร์เลยนะ
ครับ
เออเป็นไงมั่งเอาบอกคร่าวๆในตอนนี้สภาพร่างกายของของเป๊ปให้เราฟังหน่อย
ก็ตอนนี้ครับซ้อมมาตั้งแต่กรกฎาคมแล้วครับ อาจจะมีหยุดบ้างช่วงสัมมนานิดหน่อยแล้วก็กลับมาซ้อมต่อเนื่อง
อืม
นะครับ ในการเดินทางการซ้อมตอนนี้ในแผนแผนของผมเอง ตอนนี้ให้ประมาณ 80%แล้วครับ อีกเดือนหนึ่งก็ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์พอดี อาจจะร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ตั้งตั้งแต่ฮุกดูแลมานี่ ร่างกายเขาจะเรียกว่าดีที่สุด
รอบนี้ดีที่สุดใช่ครับถือว่าพีคที่สุดแล้วเพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างนานครับ
ตั้งแต่ รู้ให้ดีที่สุด อะไรครับมันเป็นดัชนีชี้ให้เห็นว่าร่างกายของเป๊ปดีมาก
ก็ความแข็งแรงความอึดอดทนนะครับ แล้วก็มีอะไรหลังอย่างเช่น การยกเวทนะครับ มีความยกที่แบบได้หนักขึ้น
อ่าฮะ
การวิ่ง speed ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าการอัตราการเต้นหัวใจที่ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
ใช่ครับผม
อย่างเวลาพักหนึ่งนาทีนะ ระหว่างพักยกหนึ่งนาทีเป็นไงเต็มอิ่มเลยไหม
จริงๆรอบที่แล้ว
แล้ว
45 วิใช่ไหมรอบที่แล้ว 46 วิแล้วกันครับ
เอาเอา
หยอกหยอกเอาเอาจริงๆนะจริงๆใช่ไหม
เอาจริงๆจริงๆเลยเอาจริงๆเลย
ก็หนึ่งนาทีถือว่าฟื้นพอดีครับ
ฟื้นพอดีนะ
รอบนี้ฟื้นพอดีครับ
สักสี่สิบห้าวิเหมือนผลที่แล้วป่ะ หรือว่าหรือว่ายัง
ประมาณประมาณเดิมประมาณเดิม
ประมาณใกล้เคียงกับเดิมนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงครับ
มีสิทธิ์ทำให้มันต่ำกว่านี้ได้ไหม
จริง ๆ อันนี้ถือว่าพีคมากๆแล้วนะครับ
หรอ
พีคมากแล้วครับถือว่าพีคมาก
พักนะพักนะพักแค่สี่สิบห้าวินาทีคือฟ้าฟื้นเลย
ใช่ครับ 45ถึง 50 ไม่เกินเนี่ยครับไม่เกิน
ชาร์จแบตเลย ไม่เกินนี้นะชาร์จแบตเต็มเลยนะโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เออคราวนี้เรื่องความทนทานเป็นไงครับถ้าโดนอาวงอาวุธอะไรอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้เป็นไง
ก็จริงๆยูกิโยสาเป็นนักเตะที่เอ่อ <laughs> ไม่ใช่นักเตะนักมวยที่เตะขา calf kick ได้ดีมากๆ แล้วก็ทนมากๆ ก็เราก็มีได้มีการเตรียมตัวตรงนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเรื่องการแบบให้นักมวยเตะด้วยกันเองหรืออะไรแบบนี้ครับ แล้วก็อ่านศึกษาผู้ต่อสู้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
เอาจริงนะโค้ชเอาจริงๆนะ อันนี้ทุกคนถามไม่ว่าผมจะถ่ายคุณอีกครั้งผมก็ต้องถาม เพราะหลายๆคนก็ถาม
ครับ
เป๊ปทำไมไม่มีกล้าม เออ
เอ่อจริง ๆ แล้วพี่ซุปเปอร์เล็กสามารถมีกล้ามได้แบบชัดๆเลยครับ แต่บางทีการมีกล้ามเนื้อที่แบบชัดมากๆไขมันเปอร์เซ็นต์ต่ำๆเงี้ยครับบางทีเขาต้องคุมอาหารจนแบบเคร่งเครียดเกินไป
ครับ
ของผมเองก็วางแผนให้แบบคุมประมาณนึงแต่ไม่ได้ไม่ได้เคร่งเครียดมากเกินไปครับ
อืมอืม
ใช่ครับผมแต่ถามให้ให้พี่ซุปมีกล้ามแบบแน่นๆได้ไหมทำได้ครับทำได้ โดยท้ายแกแบบเป็นคนที่มีไขมันเยอะ เราสามารถ lean lean ได้ครับ แต่ว่าไม่อยากคุมจนเข้มเกินไปครับ
อืม
แต่ด้วยสไตล์แต่ละคนนี่เหมือนกันใช่ครับ
นิดหนึ่งครับ เรื่องนี้สำคัญมากครับฮุกครับ เรื่องของน้ำหนัก
ครับผม
เดี๋ยวมันจะเป็นดราม่านะอ่ะอธิบายเลยครับเรื่องของน้ำหนักครับ
เอ่อตอนนี้ครับก็ประมาณ 71 ครึ่งครับ ไม่เกิน 72 ครับน้ำหนักตอนนี้
อืม
เวลาอีกเดือนหนึ่งก็พอดีครับ เพราะว่าตอนนี้ตอนแรกสตาร์ทมาเนี่ยประมาณ 78
อ่า
ค่อนยังค่อนข้างเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆ
อ่า
แล้วก็ตามแผนผมเนี่ยสัปดาห์นี้ก็ถือว่าโอเคครับ ตามแผนเลยเป๊ะเลยครับ
แสดงว่าน้ำหนักขนาดนี้กำลังเหมาะสมแล้ว
ครับผมเหมาะสมนะครับ
บอกเราหน่อยครับ คุณจะเดินทางวันไหน
ประมาณสิบสองครับผม ตามที่ทีมงานบอกมาครับ
ทีมคุณมีใครไปมั่ง
มีผมพี่ฟ้าใสแล้วก็พี่ซุปเปอร์เล็ก
โอ้ที่ญี่ปุ่นมีทีม support ไหมครับ
มีครับมีครับ
อ๋อมีด้วยนะ
มีครับ
เรียกว่าพร้อมพร้อมมูลเลยนะครับ พร้อมมูลนะครับ
พร้อมมากครับพร้อมมาก
ในฐานะที่ดูแลวิทยาศาสตร์การกีฬาให้กับทางด้านของแบมแบมร้อยสี่ห้าก็ถือว่าทำน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดในอนาคตก็เป็นแชมป์ร้อยสามห้าอยู่ว่ามันจะยากในการบีบลงมาต่อยร้อยสาม
จริง ๆ ผมว่าเตรียมตัวเหมือนเดิมแต่ขอเวลาเพิ่มขึ้นครับโดยปกติเออไฟต์นี้เรารู้ตัวนานใช่ไหมครับ ก็ถือว่าสบายๆครับ แต่ถ้าเป็นร้อยสามห้าเนี่ยต้องขอเวลาสามสี่เดือน ในการทำ performance ด้วยแล้วก็ในการทำน้ำหนักด้วยครับจริงๆถ้าปล่อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยหมายถึงว่าแกแบบพักยาวเลยแหละแต่ถ้าแบบเออไม่ได้ไม่ได้ปล่อยตัวมากไม่ได้แบบเออยังยังคงแบบเขาเรียกว่าซ้อมบ้างอะไรบ้างก็ประมาณเจ็ดสิบไม่เกินเจ็ดสิบสามครับก็ถือว่าถ้าเป็นฟลายเวทเนี่ยก็โอเคครับทำได้ทำได้
ยังยืนยันว่าทำได้ร้อยสามห้า
ยืนยันครับ แล้วก็หนึ่งในเป้าหมายของผมเองนะครับ ก็อยากให้แกเป็นแชมป์สี่เส้นครับหนึ่งในเป้าหมายของผมครับผม
สี่เส้นสองรุ่น
ใช่ครับ
โอ้
ครับโอเคขอบคุณโค้ชฮุคป้าครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็สัมภาษณ์วันนี้ครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันที่ญี่ปุ่น
ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ
โชคดีนะครับฮุกโชคดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ